คืนที่เทวดาหลับ ถนนเส้นนี้ไม่มีใครกล้าขับผ่านตอนเที่ยงคืน เพราะเมื่อเทวดาหลับเงาของผีจะตื่น ถนนสายวัดเก่า การหญิงสาวอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีขับรถกลับจากงานศพยายที่ต่างจังหวัดระหว่างทาง จี พี เอส พาหลุดเข้าถนนเส้นเลียบวัดร้างและป่าช้าโบราณ แม้ถนนจะว่างเปล่า แต่เธอรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างวิ่งขนาบข้างรถอยู่ตลอดเวลา เมื่อถึงทางโค้งหน้าเจดีย์หักไฟหน้ารถกระพริบแล้วดับพรึบ ในเงาสะท้อน เธอเห็นเงาผู้หญิงผมยาวยืนอยู่กลางถนน วัดที่ไม่มีเงาเทวดา วัดแห่งนั้นมีซากเทวรูปโบราณปกติหันหน้าไปทางพระอาทิตย์ แต่ในคืนนั้น รูปปั้นเทวดากลับหันหลังให้วัด ชาวบ้านเชื่อว่าถ้าเงาเทวดาไม่ตกลงพื้นแปลว่า ไม่มีแสงแห่งคุณธรรมเหลืออยู่แล้วในพื้นที่นั้น เสียงกระซิบแว่วมาว่า เมื่อเทวดาหลับ วิญญาณในป่าช้าจะออกหาเจ้าของร่างใหม่ บ้านยายใบ การจอดรถไว้ริมทาง และเดินไปขอความช่วยเหลือจากบ้านไม้เก่าหลังหนึ่งมียายแก่ตาแดง ยิ้มแห้งๆออกมาต้อนรับ ยายไม่พูดอะไรนอกจากยื่นขันน้ำมนต์ให้ดื่มแล้ว ชี้ไปที่กำแพงที่เขียนไว้ด้วยเลือดแห้งว่า อย่าขับรถกลับ ถ้ายังไม่รู้ว่าเด็กคนนั้นอยู่ที่เบาะหลัง การตัวแข็งชาหันกลับไปที่รถ ไม่มีใครแต่ที่กระจกหลังมีรอยมือเล็กๆเต็มไปหมด ป่าช้าและเสียงคำราม ขณะที่การพยายามสตาร์ทรถเธอได้ยินเสียงบางอย่างคำรามจากในพงหญ้าข้างทาง เสียงนั้นคล้ายเสือ แต่กลับมีเสียงผู้หญิงร้องสอดแทรกอยู่ในคำราม เสือสมิง ผีเสือที่กินคนแล้วกลายร่างเป็นคน ในความเชื่อโบราณมักซ่อนตัวในร่างของผู้หญิง หรือเด็กเพื่อหลอกล่อเหยื่อให้เข้าใกล้ ทางออกหรือกับดัก สุดทางของถนนคือโค้งใหญ่ติดวัดเล็กๆแห่งหนึ่งที่ยังมีเสาหินเทวดายืนเฝ้า คนเฒ่าเล่าว่าใครหนีผีมาถึงเขตเงาเสาเทวดาผีจะไม่กล้าตาม การรีบขับไปถึงหน้าวัด แต่เงาของเสาเทวดากลับไม่มี เสียงเด็กร้องให้ดังขึ้นอีกครั้งจากเบาะหลัง แล้วเสียงหญิงแก่กระซิบข้างหูเธอว่า เอ็งน่ะขับออกไปไม่ได้หรอก เพราะรถนี่ไม่ใช่ของเอ็งแล้ว ข่าวลือในหมู่บ้าน เช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านเจอรถจอดทิ้งไว้หน้าวัดไฟฉายตกอยู่ในเบาะหน้า ไม่พบตัวการ แต่มีรอยเท้าเปลือกสัตว์พาดยาวจากเบาะหลังไปยังป่าช้า ผู้เฒ่าเพียงพึมพำว่า เมื่อคืนเทวดาหลับอีกแล้ว ใครจะเป็นรายต่อไป